การ สวดมนต์สวดพร ก็เป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคล แล้วก็ทำให้อายุยืนยาวได้ ตอนเวลาที่เรามีความทุกข์ตอนเวลาที่เรามีอุปสรรคตอนที่เรามีความลำบากเนี่ย ต้องตั้งสติให้ดี ต้องสวดมนต์ บทใดบทหนึ่งก็ได้สวดจนจิตตั้งมั่นหรือมีสมาธิแล้วค่อยตัดสินใจ อย่างน้อยก็ทำให้เรื่องร้ายเนี่ยกลายเป็นดี ยังมีพราหมณ์คู่หนึ่งในสมัยพระพุทธเจ้าโน้น พราหมณ์สองคนนี้ก็มีลูกชายออกมา ก็พาลูกชายไปหา อาจารย์ ก็ไปกราบพวกฤาษี ขณะที่กราบปกติแล้วพาเด็กไปกราบ ใครเขาก็ให้พรทั้งนั้นแต่ฤาษีนี้นิ่งเฉย พอพ่อแม่กราบ ฤาษีก็บอกโอ้จงมีความสุขมีอายุยืน ก็สั่งให้ลูกชายกราบ ฤาษีก็นั่งนิ่ง ก็ถามว่าฤาษีทำไมไม่ให้พรล่ะ ให้ลูกยืน ฤาษีก็พูดตามตรงว่าเด็กคนนี้อายุสั้นจัง และทำไงแก้นะ บอกว่ามีพระพุทธเจ้านะแก้ได้ ก็พาไปหาพระพุทธเจ้าก็ไปกราบพระเจ้าก็ตรัสว่า พราหมณ์จงมีความสุขจงมีอายุยืน ก็สั่งให้ลูกชายกราบ พอลูกชายกราบพระพุทธเจ้าก็ไม่ตรัสอะไรเหมือนกับฤาษีนะพอรู้ดีว่าเด็กคนนี้ต้องตายภายในเจ็ดวัน ชาติก่อนเขาทำกรรมหนักมา ก็ถามพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ไม่ให้พรลูกชายหม่อมฉัน พระเจ้าตรัสว่าเด็กคนนี้มีอายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้นแล้วก็ตายเขามีกรรมในชาติปางก่อนมา แล้วมีวิธีที่จะทำให้เขาอายุยืนได้ไหม ก็บอกว่ามีต้องทำพิธีสวดมนต์ แล้วจะทำอย่างไรบ้างพระเจ้าท่านก็แนะนำว่า ให้พระเนี่ยทำพิธีสวดมนต์ตลอดเจ็ดวันทั้งกลางคืนกลางวัน วันที่เจ็ดเนี่ยโยมพบาลเขาจะต้องมาเอาวิญญาณเด็กคนนี้ ทีนี้ ก็ให้ทำอย่างนั้นให้สวดพระปริตร อย่างที่เราได้ยินพระสวดบ่อยๆนั่นแหละมีหลายบท ยมพบาลท้าวเวสสุวรรณก็สั่งให้ยมพบาลมาเอาตัวเด็กไปเอาวิญญาณเด็กไปเพราะเด็กคนนี้ทำกรรมหนักไว้ในชาติปางก่อน พอเวลาจะเข้ามาเอา ทีนี้ พอสวดพระปริตรโยมจะเห็นว่าจะมีการเชิญ มีการเชิญเทพยดา มาสวดมนต์ด้วยมาฟังด้วย นี่พอเชิญเทวดาชั้นต่างๆก็มาฟังพระสวดพุทธมนต์ ยมบาลจะเข้ามาเอาวิญญาณเด็กก็ไม่ได้เพราะมีเทวดาผู้มีสูงศักดิ์มาฟังสวดมนต์อยู่ ก็เลยเวลาพอครบเวลาวันที่เจ็ด ก็ไปบอกท้าวเวสสุวรรณว่าไปเอาวิญญาณเด็กไม่ได้เพราะมีเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่เยอะแยะหมดยักษ์เข้าไปไม่ถึง ฉะนั้น ก็เลยเอาปล่อยเลยตำเลยเพราะว่าเขาสวดมนต์อยู่ฉะนั้น ญาติโยมที่ทำบุญทำพิธีต่างๆเวลาสวดมนต์นั่นนะอย่าคิดว่าไม่มีใคร คนอาจจะน้อยแต่เทวดานะมาฟังเยอะ เทวดามาฟังพระปริตรมาให้พรกัน ฉะนั้นเวลามีงานต่างๆนั่นนะสวดมนต์นะเราก็ต้องคิดว่าเทวดาเขามาฟังด้วย เด็กคนนี้ พราหมณ์ก็ได้มอบให้กับพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ให้บวชเณรและตั้งชื่อว่าอายุวัฒนกุมาร แปลว่ากุมารผู้มีอายุยืน ท่านก็ได้บวชอยู่จนกระทั่งอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีก็ปรินิพพาน นี่ก็เหตุ สวดมนต์เนี่ยทำให้อายุยืนได้เจริญพร